ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ดีมานมรสม๊าชโโ็อกโกแลตยิ่งลองยิ่งเล่นยิ่งปัง